มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวกับเมนูแซ่บๆ สุดแสนจะอร่อยอีกเช่นเคยนะคะ นี่นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากินตำแตงปลาร้านะคะ นี่นะคะ เครื่องเคียงก็มีมากมายเลยค่ะ <laughs> แล้วแต่เพื่อนๆจัดหาเลยนะคะ กินได้กินดีอร่อยๆค่ะ เป็นเมนูสุดฮิตเลยนะคะ ตำแตงใส่ปลาร้านะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวลงมือทำกันนะคะ นี่นะคะ แอนแอน <laughs> แตงร้านนะคะ แตงกวาสองลูกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็หมูยอนะคะ อันนี้เราก็ไปลงมือทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะ วัตถุดิบนะคะ ก็มีไม่มากมายนะคะ ก็จะมีแตงนะคะ สองลูกนะคะ แล้วก็หมูยอนะคะ นี่นะคะ ไข่เป็ดนะคะ ไข่ไก่ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันก่อนนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหมูยอนะคะ หมูยอก็ดุ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ <laughs> ก้อนใหญ่มากๆเลยนะคะ เราก็จะใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็มาหั่นนะคะ หั่นยังไงดีเนาะ <laughs> ชิ้นมันก็จะใหญ่นะคะ เราก็หั่นตามที่เราต้องการเลยนะคะ หั่นไปแบบนี้นะคะ ชิ้นพอคำนะคะ บางๆนะคะ นี่นะคะ ใหญ่ไปเปล่าไม่รู้ <laughs> ประมาณนี้นะคะ หนึ่งจานนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาวเนี่ยเราก็หั่นไว้ปอกไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ติดอ่างอีกแล้วพูดจะไม่ถูกนะคะ มะเขือเทศนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่จานไว้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ มะเขือเทศเนี่ยก็กินดีมีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ หักเป็นชิ้นประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ สักต้นสองต้นก็พอนะคะ เพราะว่าเราตำไม่เยอะนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาสับแตงนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขอปอกแตงสักนิดนึงนะคะ <laughs> เป็นคนไม่ค่อยชอบกินเปลือกแตงนะคะ มันแข็งนะคะ นี่นะคะ ก็เอาเขียวๆออกบ้างนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ต้องปอกให้หมดเลยทีเดียวนะคะ มันจะเละไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสับแตงนะคะ สับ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  <laughs> ไม่ชอบหน้าใครแล้วก็คิดถึงคนนั้นนะคะ แล้วก็สับแตง <laughs> เอาล้อเล่นนะคะ สับๆไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ อืม น่ากินมากๆเลยค่ะ แตง แตงเนี่ยไปเด็ดมาจากต้นนะคะ พี่เขาปลูกไว้ มันก็จะมีไม่เยอะนะคะ แต่ก็พอกิน กินได้เป็นจังหวะจังหวะนะคะ ไม่เหลือจนเกิน เยอะจนเกินไปนะคะ ก็พอได้กินนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ โอ้ย น้ำลายไหล <laughs> เพื่อนๆบอกแหมมาซูด มาซูดปากให้เพื่อนๆได้ได้ยินนะคะ <laughs> นี่นะคะ หนึ่งถาดนะคะ ประมาณหนึ่งจานนะคะ แตงสองลูกนะคะ สดๆใหม่ๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ มีแตงที่สับแล้วสองลูกนะคะ เมื่อเถื่อมะเขือเทศเราก็ใช้สองลูกพอนะคะ ทุกอย่างก็ขึ้นไว้ให้ตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เมนูตำแตงปลาร้านะคะ เพื่อนๆมาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาตำเขาเรียกอะไร กระเทียมพริกนะคะ นี่นะคะ เราใช้พริกสองเม็ดนะคะ พี่เขาบอกเอาเม็ดเดียวพอเดี๋ยวเผ็ด <laughs> เราก็ชอบเกินอยู่เรื่อยเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย ถั่วฝักยาวนะคะ ลงไปตำให้มันแหลกๆสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ อืม น่ากินมากๆเลย แล้วเราก็บีบ มะนาวนะคะ <laughs> คิดไม่ออกบอกไม่ถูกอีกแล้ว แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ ใครชอบหวานก็ใส่เยอะได้นะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสต่างๆนะคะ ใส่มากอร่อยมากนะคะ อยากอร่อยเยอะๆก็ต้องใส่เยอะๆนะคะ อืม <laughs> พูดไปน้ำลายไหลไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มมะขามนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยปลาร้านะคะ ปลาร้าเนี่ยเราก็จะใส่ประมาณสองทัพพีนะคะ นี่นะคะ อันนี้ใส่ไปแค่ทัพพีเดียว แต่จริงๆแล้วใช้สองทัพพีกำลังดีนะคะ กับแตงสองลูกนะคะ อืม <laughs> พูดไปน้ำลายสอมาเลยค่ะ เดี๋ยวขอลองชิมสักนิดนึงนะคะ อืม โอเคเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเติมนิดนึงนะคะ เพื่อความเข้มข้นของ ตำแตงของเรานะคะ พอเราใส่ผักใส่อะไรไปเนี่ย มันก็จะจืดไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ อืม แต่รสชาติที่ยังไม่ได้เติมอะไรเนี่ย โอเคแล้วนะคะ นี่นะคะ มะนาว มะนาว เราชอบเปรี้ยว <laughs> ยายเก๋ชอบเปรี้ยวนะคะ นี่นะคะ อุ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ อดรนทนไม่ไหว <laughs> นี่นะคะ หอมๆ นัวๆ น้ำปลาร้านะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอชิมอีกที <laughs> อืม อุ้ย สุดยอด <laughs> ขอบอก มาค่ะ เรามาเอาแตงใส่ครกกันนะคะ จะใส่หมดไหมเนาะ ปกติสองลูกเนี่ย แตงจะเต็มครกเลยนะคะ แต่อันนี้ลูกเล็กหน่อย ก็คงจะพอดีนะคะ นี่นะคะ สากก็ไม่รู้สากกระเบือจะใหญ่ไปไหนนะคะ <laughs> ใหญ่มากๆนี่นะคะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ แตง ฟาที่เราสับไว้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ โคเลโคเลหืม กลิ่นเนี่ยมัน มันได้เลยนะคะ กลิ่นปลาร้ากลิ่นน้ำปลากลิ่นน้ำ มะนาวนะคะ นัวนัว <laughs> นัวๆอีกแล้ว แซ่บค่ะ เนี่ย ชิมอีกทีแล้ว อืม อืม อร่อยอร่อย <laughs> อดไม่ได้ที่จะต้องชิมนะคะ ตามด้วยอันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ หมูยอนะคะ <laughs> กุ้งเราก็ไม่ ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆ <laughs> ไปขโมยพี่เขามาจากตู้เย็น เขามีนิดหน่อย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตักใส่ถาดเลยนะคะ นี่นะคะ เทใส่ถาดเลยนะคะ โอ้ย กลิ่นหอมยวนยั่วจิตใจจริงๆเลยค่ะ เพื่อนๆ น้ำลายแตกฟองตั้งแต่เริ่มแรก <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เอาหมูยอนะคะ ลงไปคลุกเคล้านะคะ อืม <laughs> น่ากินมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราก็จะมี เอ่อ ไข่ต้มนะคะ มีกุ้ง มีไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มสามใบนะคะ วันนี้ คนละใบค่ะ อยู่สามคน <laughs> แล้วเพื่อนๆจะกินไข่ต้มเดี๋ยวต้องเพิ่มนะคะ <laughs> นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ไข่ต้มนะคะ ผ่าครึ่งนะคะ อืม พูดไปน้ำลายไหล ไม่เลิก ไม่เลิกนะคะ ที่จะแบบ อืม ซูดปากนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว อืม น่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมีเครื่องเคียงอีกอย่างหนึ่งก็คือขนมจีนนะคะ นี่นะคะ ใครที่ชอบขนมจีนเอาลงไปคลุกเคล้านะคะ ก็เอาลงไปใส่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาใส่กินตั้งหากก็ได้นะคะ หรือจะเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ถ้ามันน้อยไปนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ <laughs> กินแบบบ้านๆนะคะ ไม่ได้สวยงามมากมายแต่อร่อยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ <laughs> โอ้ยติดไม้ติดมือ นี่นะคะ สุดยอดเลยค่ะ ดูสิคะ น้ำลายไหล น้ำลายสอตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มากินกันค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มาค่ะสำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะมีคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะ ความอร่อยทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะคะ หากเพื่อนๆว่างก็แวะเวียนมารับชมมารับชิมกันได้เลยนะคะ อร่อยๆค่ะ และวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูส้มตำแตงใส่ปลาร้านะคะ ตำแตงปลาร้านะคะ อร่อยๆ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ See you again tomorrow แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ